โตโน่โป๊แตกหลุดเรียกณิชาที่รัก แอบช็อต feel เขินกลางไลฟ์สด เป็นคู่ที่ไม่ต้องมีสถานะแต่การกระทำคลั่งรักมาตลอดสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่ม โตโน่ภาคิน กับนางเอกสาวณิชาณัฐณิชา ล่าสุดทั้งคู่กำลังจะควงกันไปดินเนอร์มื้อค่ำด้วยกัน โดยฝ่ายชายรับหน้าที่เป็นสารถี แต่อยู่ๆรถเจ้ากรรมดันดับกลางทางซะงั้น ซึ่งสาวณิชาได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระหว่างนั่งรอรถยกและรอคนมารับ แอบมีบางช่วงบางตอนที่ทั้งคู่นั่งอยู่บนรถมีคนมารับแล้วณิชาได้พูดถึงร้านอาหารที่อยากไปกิน แต่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับช็อต feel แรง เมื่อนักร้องหนุ่มดันตอบกลับมาว่าที่รัก มันไม่ทันต้องกลับรถไปอีก ก่อนโตโน่จะรู้ตัวว่าโป๊แตกแล้ว พร้อมกับโวยขึ้นมาทันทีด้วยความเขินว่ายังไลฟ์อยู่เหรอทำไมไม่บอกกันทำเอานางเอกสาวถึงกับหัวเราะลั่นและรีบช่วยเปลี่ยนเรื่องหันมาคุยกับแฟนๆในไลฟ์สดต่อทันที แต่โมเมนต์น่ารักแบบนี้บอกเลยว่าแฟนคลับได้เซฟไลฟ์ไว้หมดแล้วจ้า แถมยังเอามาแชร์แซวหนุ่มโตโน่กันเป็นแถว แหมนานๆทีมีมุมสวีทออกสื่อบ้างจะเป็นไรไปละจ๊ะ ขอบคุณภาพโตโน่ณิชาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ